อนเนกะชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังขาการังขเวสันตโตทุกข,ขาชาติปุนับปุนังขาการะกติ โทสิปุณณะเคหังนาหาสิสัพพาเตพาสุกาภักคาคาภูตังวิสังคาตังวิสังคารคาตังจิตตังตันหานังขยามัจจกคาตี อนเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังขาการังขเวสันโตทุก ขาชาติปุณณบปุณณงขหาการกทิตโทสิปุณณเคหังนักหาสิสัพทภาเตภาสุกภาพขาขหาพูตังวิสังขตังวิสังคารักตังจิตตังตันหานังขยมัจฉาติ อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังขาการัง g เวสันโตทุกขาชาติปุนับปุณังขาการกทิโทสิปุนณเคหังนกาหสิสับ พาเตภาสุกาภักขาคหาภูตังวิสังขตังวิสังขารคตาังจิตตังตันหานังขยามัจฉคาติอเนกชาติสังสารังสันธาวิสังอเนปิสังขาการังข i เวสันโตทุก ขาชาติปุณณะปุณณงขหาการกะทิตโทสิปุณนะเคหังนักหารสิสับพาเตพาสุกาภักขาขหาภูตังวิสังขตังวิสังขารักขตังจิตตังตันหานังขยมัจฉาติ อนเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังขาการังขเวสันโตทุก ขาชาติปุณณบปุณณังขหากาฬกทิตโทสิปุณณเคหังนกาสิสับพาเตพาสุกาภักขาคาภูตังวิสังคตังวิสังคารคตังจิตตังตันหานังขยมัจฉ้าชาติ อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังขากางขะเวสันโตทุกขาชาติปุนญพปุนังขาการกติตโทสิปุนาเคหังนาหาสิสัพ พาเตภาสุกาภักขาคหาภูตังวิสังคตังวิสังขารคตังจิตตังตันหานังขยัมาชักคาติอเนกชาติสังสารังสันธาวิสังอเนปิสังขหาการังคเวสันโตทุก ขาชาติปุณณ์นปปุณณังขหาการกทิตทสิปุณนเคหังนกาหสีสัพพาเตพาสุกาภักขาขหาปูตังวิสังขตังวิสังคารักตังจิตตังตันหานังขยมัติคาติ อเน,นกชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังคหาการังคเวสันโตทุกขาชาติปุนญาปุนังคหาการกทิโทสิปุน,นะะาเคหังนาก,กาสิสับ ภาเตภาสุกาภักขาขาภูตังวิสังขตังวิสังขาระคตังจิตตังตันหานังขยามัดฉคาติอเนกชาติสังสารังสันธาวิสังอเนปิสังขหะการังขเวสันโตทุก ขาชาติปุณณบปุณณงขหาการกทิตโทสิปุณณเคหังนักหาสิสัตศพพาเตภาสุกาภักขาขหาภูตังวิสังขตังวิสังคารกขตังจิตตังตันหานังขยามัจฉาติ อเน,นกชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังฆาการังขเวสันตโตทุก ขาชาติปุณณะปุณณงขหาการกะทิตโทสิปุณณะเคหังนักหารสิสัพพาเตภาสุกาภักขาขหาภูตังวิสังขตังวิสังขารกัตังจิตตังตันหานังขยมัจฉาติ อนเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังขาการังขเวสันโตทุก ขาชาติปุณณบปุณณังขหาการกะทิตโทสิปุณณเคหังนกาหสีสับพาเตพาสุกาภักขาคาภูตังวิสังคตังวิสังคารคตังจิตตังตันหานังขยมัติชาคาติ อนเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังขาการังขะเวสันตโตทุก ขาชาติปุณณบปุณณงขหาการกทิตโทสิปุณณเคหังนักหาสิสัพพาเตภาสุกาภักขาขหาพูตังวิสังขตังวิสังคารกขตังจิตตังตันหานังขยมัจฉาคติ อนเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังขา,าการังขเวสันตโตทุกขาชาติปุณับปุณังขา,าการกัติโตสิปุณะเคหังนา,ากากททสิสับ พาเตพาสุกาภักขาคหาปูตังวิสังขตังวิสังขารคตังจิตตังตันหานงขยามาจะคติอเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังคาการังคเวสันโตทุก ขาชาติปุณณพปุณณังข้าการักทิตทศิปุณณเคหังนักาหิสิสัพทาเตพาสุกาภักขา้าคาภูตังวิสังขตังวิสังขารักตังจิตตังตันหานังขยามัจฉาาติ อเนกชาติสังสารังสันทาวิตสังอเนพิสังขาการังคเวสันโตทุกขาชาติปุนัณปุณังขาการกทิตโทสิปุณนะเคหังนกาหสิสัพพาเตพาสุกาภัก ขาค่ะพูตังวิสังขตังวิสังขารคตังจิตตังตันหานังขยามัจฉคาติอเนกชาติสังสารังสันธาวิสังอเนปิสังขาการังขเวสันโตทุก ขาชาติปุณณบปุณังขาการกัทิโทสิปุณนเคหังนกาาสิสัพพาเตพาสุกาภักขะคาภูตังวิสังคตังวิสังขารคตังจิตตังตันหานังขยมัดชาคาตี อเน,นกะชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังขาการังขเวสันโตทุก ขาชาติปุณณพปุณังขหาการกทิตโทสิปุณนเคหังนกาสิสัพพาเตภาสุกาภพขคาขหาปูตังวิสังขตังวิสังคารักตังจิตตังตันหานังขยมัจฉะาาติ อนเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังาหาการังคเวสันตโตทุกขาชาติปุน,นับปุนังคหาการกะทิโทสิปุนนเคหังนากาสิสับ พะเตภาสุกาภักขะหาภูตังวิสังคตังวิสังขารคตังจิตตังตันหานังขยามาชักคาติอเนกชาติสังสารังสันธาวิสังอเนปิสังคาการังขเวสันโตทุก ขาชาติปุณณะปุณณงขหาการกขิตทศิปุณนเคหังนัการศิสั์ศพพาเตพาสุกาภักขาข้าปุตตังวิสังขตังวิสังขารกตังจิตตังตัณหานังขยามัจฉคาติ อนเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังฆาการังฆเวสันโตทุก ขาชาติปุณณ์นปปุณณังขหาการกทิโทสิปุณณเคหังนกาหสิสัพพาเตพาสุกาภักขาขหาปุตตังวิสังขตังวิสังคารกตังจิตตังตันหานังขยมัจฉาคาตี อนเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังขา,าการังขเวสันตโตทุกขาชาติปุนญบุญนังขา,าการกัทิโทสิปุญเคหังนกาสิสับพ,พาเตพาสุกาภัพา ขาค่าปูตังวิสังขาตังวิสังขาราขาตังจิตตังตันหานังขายามัดชาคติอันนกัจฉาติสังสารังสันทาวิสังอันิพิสังขหาการังขเวสันโตทุก ขาชาติปุณณ์นปุณณังข้าการักทิตโทสิปุณณะเคหังนักการศิสัพทาเตภาสุกาภักข้าข้าปูตังวิสังขตังวิสังขารกขตังจิตตังตันหานังขยามัจฉาติ อนเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอเนพิสังขา,าการัง g เวสันโตทุกขาชาติปุนับุนังคหาการกทิโทสิปุนาเคหังนา,ากา,กา,า,กากสิสับ คาเตพาสุกาภักขาคาภูตังวิสังคาตังวิสังขารคาตังจิตตังตัณหานงขยัมัจฉาติ